สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ TAMAS Jewelry Channel ค่ะ Channel ดีๆนะคะ ที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับอัญมณีและเครื่องประดับค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หัวข้อในวันนี้จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันค่ะ ในส่วนของอัญมณีนะคะ ที่คือเพชร shape หนึ่งค่ะ ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ นั่นก็คือ Princess Cut ค่ะใครหลายๆคนนะคะ อาจจะสงสัยว่า Princess Cut ทำไมจะต้องชื่อ Princess Cut ทำไมไม่เรียก Prince Cut ทำไมต้องเป็นเจ้าหญิงเป็นเจ้าชายไม่ได้หรอ หรือนะคะทำไมไม่เรียก Square Cut เพราะว่ามันเป็นทรงสี่เหลี่ยมค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของเพชร shape นี้กันค่ะ Princess Cut นะคะ ก่อนอื่นขอบอกก่อนนะคะว่า Princess Cut นั้นในความเป็นจริงแล้วเป็นชื่อแค่ทางการค้านะคะ ถ้าชื่อจริงๆของ Princess Cut เนี่ยที่เขียนลงในใบ Certificate ที่ใช้กันทั่วโลกนะคะ จะเขียนว่า Square Modified Cut ค่ะ ซึ่ง shape เหลี่ยมอันนี้นะคะ จะมีทั้งหมด ห้าสิบแปด เหลี่ยมค่ะ มีความระยิบระยับนะคะ ใกล้เคียงกับเพชรกลมนะคะ มากที่สุดค่ะ และก็ถูกดีไซน์ขึ้นนะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ค่ะ โดยนะคะนักดีไซน์ สอง คนค่ะ เขาดีไซน์อันนี้ออกมานะคะ ให้มองจากด้านหน้านะคะ เป็นฐานสี่เหลี่ยมแบนๆนะคะ แต่เมื่อพลิกขึ้นมาให้เห็นก้นเพชรนะคะ ดังก้นเนี่ยจะเป็นในลักษณะนะคะ หน้าตาคล้ายคลึงนะคะ กับพีระมิดนะคะ สี่ด้านเนี่ยขึ้นมาชนกันค่ะ อันนี้คือดีไซน์ของเขานะคะ ซึ่งในยุคนั้นนะคะ ในยุค แปดสิบ เนี่ย จนถึงยุค เก้าสิบ เนี่ย ก็เริ่มมีความนิยมนะคะ ที่มาเลือกใช้ Princess Cut กัน เพราะว่าในตอนนั้นนะคะ Princess Cut เนี่ยเป็น shape เพชร shape หนึ่งเลยนะคะ ที่มีความระยิบระยับ มีความสวยงามมากๆ คล้ายๆกับเพชรกลมค่ะ รวมถึงในเรื่องของราคาของ Princess Cut นะคะ เขาจะถูกกว่าเพชรกลมนิดหน่อยค่ะ ในตอนนั้น ทำให้นะคะ คนหลายๆคนในยุคนั้นเนี่ย เขาก็เลือกที่จะเลือกเป็นเพชร Princess Cut นะคะ นำมาทำแหวนมั่นหรือแหวนแต่งงานค่ะ แต่นะคะจะถึงจุดพีคสุดๆนะคะ ก็คือในปีคริสตศักราชนะคะ ที่ สองพัน ค่ะ ในปี สองพัน เนี่ยเป็นยุคเฟื่องฟูของ Princess Cut เลยก็ว่าได้ค่ะ ไม่ว่าใครนะคะ ที่ที่จะแต่งงานเนี่ยหรือจะซื้อแหวนเพชรเนี่ย เขาจะเลือกเพชร Princess Cut ก่อนเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในตอนนั้นเนี่ย นอกจากแบบจะนิยมในส่วนนี้แล้วเนี่ย ก็ยังมีนะคะ บริษัท jewelry บริษัทหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าบริษัทเซลส์ค่ะ เขามีการจับมือนะคะ ร่วมมือกันค่ะ กับดิสนีย์ค่ะ ดิสนีย์ที่เรารู้จักที่เขาทำการ์ตูนเจ้าหญิงที่เด็กๆชื่นชอบกันทั่วโลกนั่นแหละค่ะ เขาจับมือกันนะคะ ออกคอลเลกชันคอลเลกชันหนึ่งขึ้นมาค่ะ เป็นเครื่องประดับนะคะ คอลเลกชันดิสนีย์ Princess ค่ะ โดยเขานะคะได้เลือกใช้เพชร Princess Cut นะคะ มาทำแหวนคล้ายๆกับแหวนแต่งงานเนี่ยนะคะ ออกมาขายค่ะ โดยได้รับ inspiration นะคะ มาจากเจ้าหญิงดิสนีย์นะคะ หลายๆ หลายๆตัวละครด้วยกันเลย อาทิเช่นนะคะ ในส่วนของมู่หลาน ในส่วนของ Snow White ในส่วนของ Aurora แล้วก็ Tinkerbell ค่ะ ที่เขาเลือกใช้เพชร Princess Cut ค่ะ ทำให้ความนิยมใน Princess Cut ในปี สองพัน ในตอนนั้นนะคะ ได้รับความนิยมมากขึ้นไปอีกค่ะ แล้วก็ โยงมาถึงในยุคปัจจุบันนะคะ ในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีความนิยมนะคะในการเลือกเพชร Princess Cut มาทำแหวนแต่งงานค่ะ เพราะว่านะคะสาวๆหลายๆคนเนี่ยมองว่าเพชร Princess Cut เนี่ยหนึ่งมีความสวยงามมีความระยิบระยับค่ะสองที่เขาเลือกใช้เพชร Princess Cut มาทำแหวนแต่งงานนะคะ เพราะว่าสาวๆบางคนมองว่ามันแอบเท่หน่อยๆค่ะ รวมถึงหนุ่มๆนะคะที่จะทำแหวนแต่งงานหลายๆท่านเนี่ยเขาก็เลือกใช้เพชรทรง Princess Cut เหมือนกันค่ะ เพราะเขาบอกว่าให้มันแบบแหวนเนี่ยจะมีดูมีความเก๋ความเท่มีเสน่ห์มากกว่าเพชรกลมค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็คือสาเหตุหนึ่งเลยค่ะที่ทำให้เพชร Princess Cut นะคะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ เรียกว่าได้รับความนิยมเป็นอันดับสองเลยนะคะรองจากเพชรกลมค่ะ อันนี้ก็คือเขามีโพลสำรวจมาจากทั่วโลกเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ กับข้อมูลน่ารักน่ารักดีๆของ Princess Cut นะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แล้วมาดูกันนะคะว่าจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจมาฝากทุกคนกันอีกค่ะ บ๊ายบาย